สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Parts นะครับ แล้วก็ทาง Channel YouTube เฟืองท้ายเต็ดนะครับ คอนเทนต์งานวันนี้ก็จะเป็น รถตู้ Homey E24 นะครับ ซึ่งเป็นเครื่อง BD30 นะครับสำหรับคันนี้ เฟืองท้ายเดิม ที่แกะมาดูจะเป็นอัตราทดอยู่ที่ 4.1 เป็น 937 นะครับ ซึ่งปัญหาที่คุณลูกค้าเจอก็คืออาการ รอบเหลือครับ ก็คือวิ่งยาวๆแล้วเหมือนกับว่ารอบมันลั่นอยากจะมีสักเกียร์หนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็คือเป็นอาการยอดฮิตของรถตระกูล E ตระกูล E24 หรือพวกตระกูล Big M อยู่นะครับเนี่ยครับอัตราทดเดิมก็จะเป็นอัตราทดอยู่ที่ 937 นะครับ ทีนี้เราอยากให้มันดีกว่าเดิมหน่อยหนึ่งเราก็ตัดสินใจใช้เป็นเฟือง อัตราทด 3.9 นะครับ ซึ่งอัตราทด 3.9 ที่จะใช้วันนี้ก็คือเราก็จะเลือกใช้เป็นอัตราทด 1247 ซึ่งเป็นมาในรถของ นิสสันตระกูลพวกสกายไลน์นะครับ <coughs> เนี่ยครับเวลารื้อออกมาเราก็จะมีการขูดประเก็นทำความสะอาดตัว body อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพร้อมตัว Limited Slip ไปทีเดียวนะครับ เพื่อ traction ของรถที่ดีขึ้นในการเกาะถนนนะครับ ครับผมนะครับดูขั้นตอนในการทำงานก็จะเป็นอัตราทด 1247 นะครับ ก่อนใส่เราก็จะใช้น้ำยาคลีนนิ่งทำความสะอาดให้นะครับ น้ำยาที่ใช้ก็จะเป็นใช้ตระกูลของ พวกตระกูลน้ำยาล้างเบรกครับ ซึ่งมาใช้แทนกันได้ครับ ฉีดแล้วมันจะไม่ค่อยเยิ้มแล้วก็เป่าลมประมาณนี้ครับ ถามว่าข้อดีของการใช้ Limited ก็คือมีอยู่ว่าคือ 1 แหละลดอาการ ฟรีของเสื้อดอกจอก แล้วก็ความแข็งแรง ค่อนข้างที่จะ สูงกว่า แล้วก็สำหรับรถตู้เนี่ย มันจะเป็นรถโครงสร้างที่แบบหลังคาที่จะค่อนข้างสูง โอกาสเหวี่ยงหรืออะไรพวกนี้มันก็ จะเยอะกว่าพวกรถกระบะทั่วไปใช่ไหมครับ การใส่ Limited หน่วงไว้เนี่ยทำให้ traction ของรถเนี่ยจะดีขึ้นพอสมควรในระดับหนึ่งเลยนะครับ ครับผม ถ้าไม่ติดเรื่อง งบประมาณหรือว่าอะไรเนี่ยผมเชียร์ ควรจะใส่เป็น Limited จะขับดีกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจของตระกูลรถตู้นะครับ ตัดปัญหาเรื่องเสื้อดอกจอกเสียบ่อยด้วยนะครับพูดถึงว่าอีกประเด็นหนึ่ง เนี่ยครับความละเอียดความหยาบของเฟือง2ตัวก็จะผิดกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่าเฟืองละเอียดเนี่ยโอกาสหอนที่จะน้อยกว่าครับ ครับผม ก็ทีนี้ก็มาดูขั้นตอนการประกอบครับ การประกอบของพวกตระกูล E24 นะครับเขาจะมี ชีมข้างซ้ายขวาของเขาแล้วก็ ตอนที่เรารื้อออกมาจากลูกเราก็ควรจะมาร์กไว้ มีซ้ายมีขวาอะไรครับแล้วก็เวลาประกอบจริงปุ๊บแล้วก็เพื่อความชัวร์เราก็จะมาเช็คระยะ backlash อีกทีหนึ่งว่า โอเคไหมความห่างความชิดความตึงดีไหมแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการรุน ของเพลาข้างครับเพราะว่าตระกูลพวกเนี้ยเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเพลาข้างจะมีการสึกหรอบางทีการประกอบเฟืองท้ายแต่ละครั้งเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือควรจะเช็คระยะรุน ของเพลาข้างครับเพราะไม่งั้นมันจะทำให้ลูกปืนล้อเนี่ยจะเสียบ่อยมากเลยนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่มาบอกกันไว้นะครับ ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ จากที่ทำเสร็จแล้วไปลองขับนะครับก็ เป็นที่น่าพอใจของพี่เจ้าของรถนะครับ อัตราทดเกียร์ต่อเกียร์เนี่ยก็คือจะยาวขึ้นเองโดยปริยายแล้วก็อาการที่ว่าโยนเกียร์5ห้อยเนี่ยก็ไม่ได้ห้อยอะไรจนน่าเกลียดเพราะว่าเราทดต่ำกว่าเดิมมาแค่1เบอร์ใช่ไหมครับเผื่อเวลาเขามีผู้โดยสารเต็มลำหรือว่าขึ้นเขาขึ้นอะไรเนี่ย จะได้ไม่ได้มีอาการอืดมากจนน่าเกลียด สำหรับท่านลูกค้าที่สนใจที่จะมา ติดตั้งเฟืองท้ายหรือที่จะมาทำเฟืองท้ายนะครับก็ ทางที่ดีนะครับควรจะโทรนัดล่วงหน้าสักประมาณ1วันหรือ2วันนะครับว่ามีคิวว่างไหมหรืออะไรไหมเนี่ยซึ่งบางทีผมทำงานกันอยู่2คนเนี่ยบางทีถ้ามาพร้อมกันหลายๆคันเนี่ย ทางผมจะ ไม่มีเวลาบริการให้ ก็เกรงใจว่ากลัวมาแล้วแล้วไม่ได้ทำกลัวจะเสียเที่ยวกัน ครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวทางร้านพยายามจะทำคลิปตัวอย่างดีๆออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ธันวาครับกดเป็นครับบาย